ใครกำลังแพ้ทางให้กับความน่ารักของคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สีไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ แล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณ มีความน่ารักสดใสขี้อ้อน พูดเก่ง คุยเก่งนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริงด้วย มีความรักที่มั่นคงนะคะ คบทีละคนนะคะ รักทีละคน แล้วก็มี passion มีความจริงใจ บุคลิกถ้าจะจริงจังจริงใจนะคะ ก็ดูนิ่ง ดูเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความคิด มีการวางแผน เป็นคนทำงานเก่ง แต่พอจะอ้อนนะคะ พอจะน่ารัก ก็ดูเป็นเด็กนะคะ น่าทนุถนอมนะคะ พูดเก่งคุยเก่ง เจรจาเก่งนะคะ ทำงานก็เก่งเนาะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่กำลังแพ้ทางให้กับความน่ารักของคุณนั้น เขาจะเป็นใคร พลังงานของคุณที่ขึ้นมาน่ารักจริงๆนะคะ น่ารักสดใสขี้อ้อนเอาใจเก่งด้วยนะคะ ขอพลังงานของเขาคนที่แพ้ทางให้กับความน่ารักของคุณหน่อยนะคะ The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม The Hermit พลังงานของคนราศีกัน The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร แล้วก็ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ มีพลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็คนธาตุดินเนาะ มังกรพฤษภกันนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่โสดมาสักพัก โสดมายาวๆ โสดไม่เปิดใจให้ใคร อยู่คนเดียวนะคะ คิดเองเออเองนะคะ เป็นฤาษี เป็นนักบวชเลยนะคะ ทำตัวเองให้ดีนะคะ ไม่โกรธไม่เกลียดให้อภัยคนอื่นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันหัวใจตัวเองนั้นบอบช้ำนะคะ จบสิ้น แตกสลาย พังทลาย เจ็บปวดเสียใจ มีน้ำตานะคะ พลังงานของคนที่อยากรัก อยากพบเจอคนที่ใช่ อยากอยู่ในภวังค์หรือว่าห้วงอารมณ์ของการคลั่งรักเหมือนกัน แต่กลัวจะเจ็บแบบเดิม เพราะว่าเจ็บมากๆนะคะ แล้วก็บาดแผลนั้นยังคงทิ่มแทงหัวใจอยู่นะคะ พลังงานของคนที่อยู่คนเดียวมาสักพักจนมาตกหลุมรักความน่ารักของคุณนะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงอีกนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณอีกนะคะ หรือว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเขา ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้อีก คนที่แพ้ทางให้กับความน่ารักของคุณนะคะ เขาจะทำยังไงต่อ 6ไม้นะคะ เรียนรู้ต่อสู้ฝ่าฟันกับความกลัวที่มีอยู่ในหัวใจแล้วก็พยายามแสดงตัวนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ 4เหรียญนะคะ เก็บตัวเก็บใจรักษาถนอมหัวใจมากๆ เก็บไว้ให้คนที่ใช่เท่านั้นนะคะ Judgment นะคะ ชัดเจนในใจ ชัดเจนในความรู้สึก ไม่มีอะไรที่ติดขัดหรือว่าลังเลสงสัยในความน่ารักของคุณเลยนะคะ พลังงานของ Judgment เนาะ เคลียร์มากๆ ใสมากๆนะคะ มีตาที่3โผล่ขึ้นมาเลยแม้ว่าจะหลับตาก็สัมผัสได้ถึงความน่ารักถึงความสดใส ถึงการมีชีวิตชีวาของคุณนะคะ คุณอาจจะทำให้ฤาษีที่อยู่แต่ในถ้ำนั้นรู้สึกอยากรักขึ้นมาอีกครั้งนะคะ 7เหรียญรักแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดูแลนะคะ เขาแอบหลงรักคุณ อาจจะอยู่ไม่ไกลห่างจากคุณด้วยนะคะ ค่อยๆดูแล ค่อยๆซึมซับ ค่อยๆให้คุณได้เห็นหน้าเขาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น อาจจะมีการซื้ออะไรมาฝาก หรือว่ามีการดูแล มีการเทคแคร์นะคะ มีการถามไถ่กันบ้างแล้วนะคะ 7เหรียญเนาะ ค่อยๆฟูมฟัก ค่อยๆให้ความรักนะคะ ค่อยๆให้ความรักความสัมพันธ์พัฒนาแล้วก็ค่อยๆเติบโตเนาะ เด็กถือเหรียญ คนที่มีความใจเย็นแล้วก็รอคอยได้ ค่อยๆให้ความรักเติบโตนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันและกันรอคอยกันและกัน ไม่เร่งรีบ ไม่รีบร้อน พลังงานความน่ารักของคุณนะคะ ไปโดนใจใครคนหนึ่งที่เคยบอบช้ำมาก่อน ใครบางคนที่คิดว่าอาจจะไม่เปิดใจให้ใครอีกแล้ว ไม่รักใครอีกแล้วในชีวิตนี้นะคะ เจ็บปวดเหลือเกินนะคะบาดแผลที่มีอยู่ในใจนะคะ ความเจ็บปวดความผิดหวังนั้น ยังคงทิ่มแทงหัวใจเขา จนวันที่เขาได้มาพบเจอกับคุณ ความคิดนั้นก็ต้องเปลี่ยนไป ความน่ารัก ความสดใสนะคะ ความจริงใจของคุณเนาะ การพูดเก่ง เจรจาเก่ง เอาใจเก่งนะคะ การเทคแคร์ของคุณ หรือว่าความเป็นตัวคุณนะคะ ทำให้เขาหลงเสน่ห์แล้วก็อยากกลับมารักอีกครั้งกระแทกใจเขามากๆนะคะ พลังงานของ The Devil เนาะ หลงไหลคลั่งไคล้หลงรักนะคะ แทบจะมองคุณ แทบจะอยากเห็นคุณตลอดเวลา แทบจะให้เป็นเหมือนเงาตามตัว อยากอยู่กับคุณ อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ พลังงานของเขาแม้ว่าเขาจะคลั่งรัก เขาจะหลงรักคุณขนาดไหนก็ตาม เขาจะรักแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดูแลนะคะ ค่อยๆให้ความรัก ค่อยๆปรากฏตัว ค่อยๆใกล้ชิดคุณนะคะ ให้คุณได้เห็นเขา ให้คุณรับรู้ว่ามีเขาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆคุณนะคะ มีความหวังดีให้กับคุณหรือว่ารู้สึกชอบคุณอยู่นั่นเอง 6 ไม้นะคะ ค่อยๆฝ่าฟันจนกว่าจะพิชิตใจคุณ จนกว่าจะชนะใจคุณนะคะ แล้วก็รอคอยได้นะคะ รักแบบค่อยเป็นค่อยไปน้อยๆแต่นานๆแต่มั่นคงนั่นเอง ส่วนตัวเขานั้นรู้ใจตัวเองมากๆนะคะ ว่าตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณแล้วนะคะ พลังงานของ Judgment เนาะ เคลียร์ใจมากๆว่าคนที่อยู่ในหัวใจของเขาในตอนนี้เป็นใครนะคะ